คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนสมัคร ทรูมันนี่วอลเล็ท ง่ายๆ ในปี 2024 ภายใน 3 นาที ไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปสมัคร ทรูมันนี่วอลเล็ท กันเนี่ย เราเนี่ยก็ต้องไปโหลดในตัวของ App Store แล้วก็ Play Store ก่อนนะครับ ซึ่ง ทรูมันนี่วอลเล็ท เนี่ยเขามีทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ ให้เรากดโหลดเข้าไปนะครับสำหรับใครที่โหลดไม่เป็นสำหรับมือใหม่นะให้พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยว่า ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป1ทีนะครับ แล้วก็มันก็จะให้เราเนี่ยโหลดนะครับ เมื่อโหลดแล้วเราก็เปิดเข้าไปมันก็จะแสดงหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวของ ทรูมันนี่วอลเล็ท เอง ซึ่งหน้าตา ทรูมันนี่วอลเล็ท แรกๆ ถ้าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรนะครับมันก็จะมีแอปนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถใช้งานได้นะครับให้เรากดไปที่สมัครกันก่อนนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการสมัครเนี่ยไม่ยากเลยนะครับให้เรากดเข้าไปที่สมัคร แล้วก็ให้เราเนี่ยใส่เบอร์เข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งตัว ทรูมันนี่วอลเล็ท เองเนี่ยเขาจะเน้นเบอร์ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ก็คือให้เราใส่เบอร์ไว้ก่อนนะครับ เมื่อใส่เบอร์เสร็จนะครับ เราเนี่ยก็จะได้รับ OTP นะครับ เมื่อได้รับ OTP ยืนยันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เข้าไปสู่ในหน้าขั้นตอนต่อไปก็คือการถ่ายบัตรนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะใช้บัตรประชาชนในการยืนยันนะครับ ให้เราเนี่ยใช้บัตรประชาชนของเราเนี่ยจริง ๆนะครับ ในการยืนยันเนาะ ซึ่งมันก็จะให้เราถ่ายบัตรปุ๊บ เมื่อเราถ่ายบัตรเสร็จนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยดูข้อมูลจากบัตรข้อมูลของเราเนี่ยตรงหรือเปล่าเนาะ แล้วก็จะให้เราเนี่ยกรอกหลังบัตรด้วยนั่นเองนะครับ เนาะ เมื่อเรากรอกหลังบัตรเสร็จเช็คข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยถ่ายใบหน้าสแกนใบหน้า เพื่อยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับเนาะ มันก็จะให้เราเนี่ยตั้ง PIN เนาะ ตั้ง PIN ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะตั้งอะไร อะไรก็ได้นะครับตามที่เราต้องการ ซึ่งเลขที่ตั้งนั้นก็จะเป็นเลข 6 หลักที่เราเนี่ยจะต้องคิดขึ้นมาแล้วก็จำให้ได้ด้วยนะเพราะว่าในการเข้ารหัสต่อไปหรือว่าในการเข้าแอปมันก็จะถามเลข 6 หลักนี่แหละ ต่อมาก็จะเป็นการเช็คข้อมูลอีกนะครับว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างอาจจะกรอกเพิ่มเติมในส่วนของอาชีพ หรือว่าพวกที่อยู่เพิ่มเติมก็กรอกได้ หรือว่าเราเนี่ยจะยึดตามบัตรประชาชนก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งค่อนข้างจะง่ายมากๆ เมื่อเรากรอกเสร็จตรวจเสร็จนะครับให้เรากดถัดไปได้เลย มันก็จะถามเราอีกทีให้ไปตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะครับ ถ้าเราเชื่อใจข้อมูลแล้วนะครับ เราเนี่ยก็ไม่ต้องตรวจสอบก็กดได้เลย แล้วก็ถือว่าเป็นอันเริ่มแอปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้ามันเสร็จหรือว่าสมัครได้นั้นนะครับ มันจะขึ้นตัวเลขที่เป็นยอดเงินคงเหลือขึ้นมานะครับ เราจะเห็นอยู่ในรูป wallet นั่นเองนะครับ ซึ่งสมัครใหม่เนี่ยมันไม่มีเงินอยู่แล้ว เราเนี่ยก็สามารถเช็คบัญชีได้นะครับในการกดเมนูที่เป็นเมนูคำว่าฉัน มันก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่ให้เราได้ตรวจสอบกันว่ามันเป็นบัญชีของเราหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการสมัคร ทรูมันนี่วอลเล็ท ซึ่งทำได้ง่ายมากๆ เพียงแค่มีเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชน แล้วก็สแกนหน้าก็ถือว่าง่ายจริง ๆ นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ความรู้แล้วก็วิธีการสมัครง่ายๆไปนะครับแล้วก็ไปลองดูกันแล้วกันนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม